อ๋อพ่อแม่พี่น้อง เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวเจ้า ยังตีปนว่าหมานไผหมานมันเนาะวันนี้แม่ส้มหมานแล้วเจ้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้ว
นี่แน่
ตามหามาเส้น
สวัสดีเจ้าตอนนี้แม่ส้มก็ถึงป่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะเจ้า เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปซ่อเฮ็ดข้างบนเจ้า แต่ตอนนี้แม่ได้เฮ็ดหมานอยู่สองดอกแล้วเจ้าไป เดี๋ยวตุยไปรุ่นกันนะเจ้าเนาะ ปอทัดอยู่ฝั่งปูนนะเจ้า ป่าเดี๋ยวเราจะแยกกันไปเนาะ พ่อบ้านอยู่ฝั่งนั้นนะ ป้าก็ตัว
ป้ามันยุบ
มันยุบนะ เข้ามามาตันเนาะ หาไม้ให้เป็นสักอันเหรอ มันบ่มีไม้เคลียร์กัวกูงู โอ้ยเสียดายขนาดตัวพะเหรอ
โอ้เห็ดแดง
นี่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 
ไม่
มา นี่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  นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นะคะเห็ด นี่เลยค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะสวยๆสวยมากค่ะ นี่นะเจ้า นี่ปะละจีจีมันนะเจ้า เก็บเลยนี่ นะวันนี้แม่ส้มลืมเอา ขากล้องมานะเจ้า ว่าจะตัดขา ม้วนๆฮือพอนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็ลืมนะเจ้าเอาขากล้องมา นี่เจ้าสองจีนะฮักนะฮักเจ้า ไปเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะเจ้า ทุกคนช่วยกันหาด้วยนะเจ้านั่นทุกคนเลย นั่นนั่น นี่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  น่ะ อันนี้เห็ดลมหรือเห็ดตะไคร่นะเจ้า บ้านไหนส้มห้องเห็ดดานโอ้หมันหมันแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เออ ปุ่นบ่บ้านห้องปุ่นนะเจ้า ไป ให้หยังน่ะห้องเยกเยก ตายละสุ เห็ดล่ำเห็ดเหลีย
นี่
นะ
ปุ่นอันหนึ่ง
ปาดปะโถหาใจหาใจ
ปุ่นอ่ะ ปุ่นอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแม่จะเก็บใจทุกคนมานี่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  นี่นี่ มามาเก็บเก็บ ดอกใหญ่ขนาดเลยนะเจ้า ปาดคุณนะ ดอกงามมาก ต้องต้องโยกแบบอี้นะเจ้า โยก ป๊าดดูนะ ตัดขาก่อนเนาะ เจ้า อืมน้องหอยทาก ตัดขางาม นี่เจ้า ดอกใหญ่ขนาด ไป ใส่จ้า ใส่ถังเลย หนีแล้วเนาะ เฮ็ดหน้าหมอย หน้าหมอยหน้าแหละ แบบอี เบาแล้วบอกมันขม ถ้าเป็นแบบอีมันขมนะเจ้า แม่เบาฮะ เป็นเจื้อไปเหียมา นี่เจ้า อืม ปึ๊บ เกือบจะเอาไปได้แล้วนะเจ้า ตัดขา นี่ เฮ็ดแบบอีเอาไปนึ่งเจ้า ปิดกล้องเลยกะ มาเกือบบ่ทันแล้วนี่ เฮ้ ปาดพี่น้อง ปาดแบบนี้นะ นี่นะ นี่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  นี่ โอ้ใบไม้มันหนาเนาะ นี่นะเจ้า เห็ดใหญ่มาก ตัดขานี่ อันนี้เป็นเห็ดหน้าหมอยนะเจ้า เห็ดหน้าหมอย ตัดขาเจ้า เก็บเลยเนาะ นี่เจ้า นี่ เคลียร์ไปนะเจ้า ส่วนมากจะเป็นเห็ดหน้าหมอยนะเจ้า เก็บเลยเจ้า พอละเปิ่นกำลังออก ดอกน้อยๆนะเจ้า เห็ดป่าบ้านแม่ส้มก็จะเป็นแบบดอกน้อยๆแบบอีเนอร์ ก็บ่จีดอกใหญ่นะ นี่ อันนี้เป็นเห็ดหน้าแลนะเจ้า เห็ดดอกน้อยๆนะพ่อแม่พี่น้อง มันบางนะเจ้า แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกเนาะ คิดว่าเดี๋ยวอีกสัก พักหนึ่ง อีกสักครู่หนึ่งถ้าเขาอยู่นี่ ฝนก็จะตกแล้วเจ้า ความที่มาได้เอา เอ่อ ขากล้องแบบว่าห้อยคอมานะทุกคน มันก็เลยลำบากนะเจ้า อ่ะ นี่ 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 งามๆเลยเจ้า นี่ เป็นไดตั้งบนมีก็ บ่มีอะตั้งเพเด้อตั้งเพเด้อศูนย์กลางเพเด้อ ศูนย์กลางเพ นี่นะเจ้าเฮ็ด อ๋อ เฮ็ดน้อยๆนะเจ้านี่ กำลังจะออกนะเจ้านี่ อันนี้ นี่ ดอกน้อยจะอีแก่งแก่งล้ำนะเจ้า ตอนนี้แม่ส้มก็ได้ประมาณนี้ ใบไม้มันมันหนานะเจ้า นี่ปูน ใกล้จะถึงปลายดอยแล้วเจ้า ไปทุกคน เอาละเจ้าทุกคนตอนนี้แม่ส้มมาเจอนี่ดงเห็ดนะเจ้า เป็นเห็ดหน้าหมอยหมดเลยเนาะ นี่เจ้า นี่อันนี้ก็แม่น นะเจ้าบ้านแม่ส้ม คือหินมันหนักขนาดเลยนะเจ้ามันบ่จิแม่นดินทรายด้วยนี่นะ นี่นี่ทุกคน นี่นะ เจ้ามันจะเป็นหิน ต้องก่อยๆเอาออกนะเจ้า คนที่มาก่อนมันก็เคลียร์เนาะ ปูนเห็นไหมเจ้าปูนเห็นดอก แล้วก็โซนนี่เห็นเจ้าข้างบน ป่ะเดี๋ยวมาเก็บกัน นี่เจ้า นี่ โอ้กำลังตะมุตะมินะฮักเลยเจ้า นี่ นี่ ป้าดพี่น้องตอนนี้ ปะแหมหมูหนึ่งนะเจ้า ว้าดพอนี้เนอะดอก เห็ด เก็บดอกนี้ดอกแรกเลยเนี่ย ปาดเป็นหมูนะเจ้า ขาวจน อันนี้เป็นเห็ดหน้าหมอยนะเจ้าหน้าหมอย อันนี้บ่ได้แล้วเจ้า นี่ แบบนี้มัน มันโดนน้ำฝนนะเจ้า เวลาเห็ดตีมันโดนฝนมันก็จืดๆหน่อยนะ รสชาติของมัน นี่ เอามาได้แล้วเจ้า โอ้บางไปหมดเลย นี่ โอ้ มาเกือบบ่ทันแล้วนี่ นี่ ปาดพี่น้อง ปาดแบบนี้นะนี่นะ นี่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  นี่ โอ้ใบไม้มันหนาเนาะ นี่นะเจ้า นี่ใหญ่มาก เอาขานี่ อันนี้เป็นเห็ดหน้าหมอยนะเจ้า เห็ดหน้าหมอย ตัดขาเจ้า มามาใกล้ๆนี่กล้องเรามาใกล้ เก็บเลยเนาะ นี่เจ้า นี่เจ้า พอละเปิ่นกำลังออก ดอกน้อยๆนะเจ้า เห็ดป่าบ้านแม่ส้มก็จะเป็นแบบดอกน้อยๆแบบอีเนอร์ ก็บ่จีดอกใหญ่นะ นี่ อันนี้เป็นเห็ดหน้าแลนะเจ้า เห็ดดอกน้อยๆนะพ่อแม่พี่น้อง มันบางนะเจ้า แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกเนาะ คิดว่าเดี๋ยวอีกสัก พักหนึ่งอีกสักครู่หนึ่งถ้าเขาอยู่นี่ ฝนก็จะตกแล้วเจ้า ความที่มาได้เอา เอ่อขากล้องแบบว่าห้อยคอมานะทุกคน มันก็เลยลำบากนะเจ้า อ่ะนี่ นี่นี่ งามๆเลยเจ้า นี่ เป็นไดตั้งบนมีก็ บ่มีอะตั้งเพเด้อตั้งเพเด้อศูนย์กลางเพเด้อ ศูนย์กลางเพนี่นะเจ้าเฮ็ด อ๋อ เฮ็ดน้อยๆนะเจ้านี่ กำลังจะออกนะเจ้านี่ อันนี้ นี่ ดอกน้อยจะอีแก่งแก่งล้ำนะเจ้า ตอนนี้แม่ส้มจะได้ประมาณนี้ ใบไม้มันมันหนานะเจ้า นี่ อันนี้ปัจจัย ได้ประมาณนี้แล้วเจ้า เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนปูน ใกล้จะถึงปลายดอยแล้วเจ้า เอาละเจ้าทุกคนตอนนี้แม่ส้มมาเจอนี่ดงเห็ดนะเจ้าเป็นเห็ดหน้าหมอยหมดเลยเนาะ นี่เจ้า นี่อันนี้ก็แม่น นะเจ้าบ้านแม่ส้ม คือหินมันหนักขนาดเลยนะเจ้ามันแบบจะแม่นดินทรายด้วยนี่นะ นี่นี่ทุกคน นี่นะ เจ้ามันจะเป็นหิน ต้องก่อยๆออกนะเจ้า คนที่มาก่อนมันก็เคลียร์เนาะ ปูนเห็นไหมเจ้าปูนเห็นโอ้ นี่เจ้า นี่ โอ้กำลังตะมุตะมินะฮักเลยเจ้า นี่ นี่ เป็นมูนะเจ้า ขาวจน อันนี้เป็นเห็ดหน้าหมอยนะเจ้าหน้าหมอย อันนี้บ่ได้นะเจ้า นี่ แบบอีมัน มันโดนน้ำฝนนะเจ้า เวลาเห็ดตีมันโดนฝนมันก็จืดๆหน่อยนะ รสชาติของมัน นี่ เอามาได้แล้วเจ้า โอ้บางไปหมดเลย นี่ โอ้ มันน่าจะเอาได้แล้วเจ้าเสียดายเนาะ โอ้พอขึ้นมาสูง แล้วก็ไกลมากเลยเจ้า ป้าเฮ็ดหยัง
หน้าหมอยเนาะแต่มันดอกเหมือนไง
เนาะดอกนิดเดียวเนาะ
อืมถ้ามันดอกใหญ่จะนักมัน
นั่นล่ะ นี่ละเจ้า นี่ นี่ เก็บเลย เจ้า นะ ดอกน้อยเดียวนะเจ้านี่ นี่คือเห็ดหน้าม้อยนะเจ้า พอตอนนี้ในถังไม่ส้ม ขี้โหลกขี้ลาเอามีดมาสองเทียน น่าจะเหม็นนะทุกคน ลองเปิดพอเนาะหนึ่งสองว้ายเหม็นแต่ แต่ว่าเอาได้ก็ อืม อืมมาได้แล้วเนาะ มาได้แล้วเจ้า ไป ไหนอีกไหนอีกไหนอีกเมื่อกี้เห็นอยู่นี่ไง นี่ อืม เห็ด งามๆเลยทุกคนทุกคน ดูอะไรนี่ค่ะ ป้านอย่าง อันนี้คือเฮ็ดหน้าหม้อยนะเจ้าหน้าอีล่ำเหลือพอเตอะพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยโด โด โด เนี่ย เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ป้าดปูนะ โอ้ โห นี่ใส่ได้หมดเลยนะเจ้านี่ นี่ แต่เขาก็ค่อยๆเด็ดอันนี้เอาเนาะ ออกเหมือนอารมณ์ป่านเนี่ยเหมือนเฮ็ดนางฟ้าก็เจ้า เนี่ยเนาะ อันนี้คือเฮ็ดหน้าหมอยนะเจ้า แต่ถ้าฝนตกใส่เนี่ยคือว่า เออมันจะยุบนะเจ้า มันจะยุบตัวนะคะ ทูดู อันน้อยๆเนี่ยเจ้า นี่เจ้า อันนี้ใส่ได้อยู่ เอออยู่เพ่ บนเพ่บนเพ่ นี่ นี่ ไอ้อย่างจะนักขนาดนั้นเจ้านี่ ตาดู ตอนนี้คืออยากหันสภาพ แม่ส้มคือหมู่หมู่กันการนะเจ้า คือเยอะมากอ่ะเนี่ยนี่ เนี่ย เนี่ย ป้า จุ้ม อ๋อโถห่มเดียวนะเจ้า นักเตะนักว่า โถหมู่หมู่กันการอยู่นี่นะเจ้า เยอะมาก นะเจ้า นี่ป้าดดูนะ นี่ก็เป็นเห็ดหน้าหมอยแหมสายพันธุ์หนึ่งนะเจ้า มันน่าจะมีหลายชนิดอยู่นะนี่นะ อันนี้ก็เป็นแบบออกสีม่วงนะเจ้า ออกสีม่วง ชมพูนิดๆ นี่ แบบอี้นะเจ้าแกง แกงล้ำเนอะ แต่ว่าเสียท่ามันดอกน้อยไปหน่อยเนาะ นะเจ้า มาพอตรงนี้ นี่ นะเจ้า ชอบความสีม่วงของเพิ่นเนาะ โอ้ งามขนาดเจ้า เดี๋ยวจะปาไปพอตรงปูนนะ น่ะ น่ะ เห็นอยู่เนาะ ไปทุกคน ก่อนนะเจ้า เปิ่นมาก่อนนะเนาะ เปิ่นก็ ใจไม้นี่เคลียร์นะเจ้า มันก็เลย หักนะ แต่ก็คือดูความตะมุตะมิ <laughs> ชอบความตะมุตะมิของเปิ่นนี่ อืม น่าขนาดเดียวไป ปาตีนนะเจ้า เจ้า ดอกงามๆ ขออภัยเนอวันนี้เนอ มาได้เอาขากล้องมาตัวนะเจ้า งามขนาดดอก งามมาก ตอนนี้แม่ส้มกะได้เดินทางมาถึง ยอดดอยแล้วนะเจ้า บรรยากาศมืดครึ้มมากเลยทุกคน ปะนี่เห็นดอกแล้วทุกคนจ๋า นะ นี่ นี่ ออกง่ายออกได้เนาะ แล้วก็จะมี อันน้อยๆนี่เห็น ว้าทุกคน ตอนนี้แม่ส้มก็ได้เจอเห็ดแดงแล้วล่ะ ไหนดูสิ โอ้ my god มีคนเหยียบด้วย โอ้โอ้ <laughs> ปะละเจ้า และเวลานี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้ว นี่แน่ โอ้โธ่ ตามหามาแสนนาน เธอมาอยู่ตรงนี้เนี่ย พ่อแม่พี่น้องเลยนั่น อันนี้ที่ได้ร้องเพลงไปนี่ก็คือแม่ส้มแต่งเองนะเจ้า โธ่ โอ้ยนี่เอาได้ก็นี่ งามๆเลยเจ้า ปฏิโท อะโธ่ ยังได้ก็เอาได้อยู่นะเจ้า เพราะว่าเป็นเห็ดที่ หายากนะ สำหรับแม่ส้มนะเจ้า เป็นเห็ดที่หายากมากอะ เนี่ย ขอหยุดถ่ายรูปด้วยนี่ ป่ะแสดงว่าถ้ามันออกหมู่หนึ่งนะดอกหนึ่งนะเจ้า บริเวณนั่นก็จะเจอทั้งหมู่เลยนะ ไปเดี๋ยวจะ ตามหากันบริเวณนี้เลยเจ้า พูน่าพูน่า นี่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 ดูนะน่ะขนาดตีตีนตัวหันแม่นหมดอ่ะพูน่ะ เอ้ยตาเนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะแม่นหมดนี่
มันแก่แล้ว
โอ้จางมันเอาหมดไปนึ่งค่ะมาเลยมาเลย นี่ เห็ดแดงเห็ดแดงปุ้ย เจ้า นี่ โอ้ยยังแข็งแข็งอยู่เลยเนาะ ตัดขาเจ้า อ่า นี่อีกดอกนึง อ่า โอ้ ตัดขาเจ้า นี่งามๆเลยได้มากได้อยู่โอ้ยได้อยู่แข็งดูเจ้า แข็งอยู่นี่ นี่ ได้อยู่เนาะ อุ้ยไหนใกล้ๆ นี่ จ้านะ นี่นะเจ้า ราคาดอกนี่ค่ะ อืม โอ้ยดอกกำลังตะมุตะมิอยู่เลย เจ้าสองดอกแม่ลูก นี่เห็นดอกเจ้า ดอกมันจะบานแล้วเนาะแต่ว่ามันก็แข็งอยู่นะเจ้าใจได้อยู่นี่ ปุ่นปุ่นเห็นดอกนะเจ้า สามดอกกันนะ โอ้แน่นะ โอ้อันนี้รุดแล้วนี่ แข็งอยู่นะเจ้าใจได้ ใช้ได้อยู่จ้านี่ นี่ นี่ โอ้อันนี้ใจได้อยู่เจ้านี่ เอาแต่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วเจ้า ป่ะเดี๋ยวไปเก็บกันต่อ พี่น้อง เหมือนคน เป็นเคลียร์ไว้เลยฮื้อไว้เลยน้องป้าโทษปะด้วย แม่เจ้า แม่นหมด นะ ฮะ ปูนนะ ปูนกับมีนะ ฮะน่ะ ปืนหน้าตัวเนี้ย เก็บเจ้าเก็บเจ้าเก็บเจ้า แม่นหมดอันนั่นน่ะน่ะน่ะ นั่นพูนะ เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ โอ้ดอกงามๆนั่นเลยเจ้า ไป อืม นี่ นี่เจ้า ดอกงามๆอ๋อพ่อแม่พี่น้อง เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวเจ้า ขอนปันจะบินด้วย ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดปุ่นนะ เต็มขอนเจ้า เก็บจะได้ไหวนี่ ปาดเถอะ เฮ้ยน่าขนาดเลยเจ้า พ่อแม่พี่น้อง เห็ดขอนขาวเหมือนขอนจะบินเจ้ามามาเก็บตัวกัน ปาดคุณนะ นี่ ต้องเอามีดนะเจ้าเพราะว่ามันดอกน้อยเนาะถ้ามาป้าวันผูกนี่นะ บ่มีแล้วเจ้าบ่ได้กินแล้วนี่นะมันเท่าเจ้า เก็บก่อนเนาะ ปาดพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย เจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วเนาะ เราอาจจะออกจากป่าเนี่ยค่ำนิดนึงนะเจ้า แต่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> เพื่อเห็ด ปาดพอเถอะพอเถอะพ่อแม่พี่น้อง ไปก้อยไล่ไปค่ะ ปาดปุ่นนะ ดู โอ้นักลำนักเหลือเจ้า น่ะ มาแต่ อีเขามามา เขาก็มาเซาะอยู่น่ะเนาะ อู้ถึงว่าอู้ถึงว่าเขาก็มาเซาะอยู่นะเจ้าแต่ว่า ยังตีเปิ้นว่าน่ะหมานไผหมานมันเนาะวันนี้แม่ส้มหมานแล้วเจ้าเอาละเจ้าตอนนี้เราก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะเจ้าตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆนะเจ้ามาสรุปผลวันนี้เนาะ มา มาต้องมาผลวันนี้ผลบ่ายนี่ดีกว่านะเจ้ากับบรรยากาศอีเนาะ นี่เจ้า ป้าดได้นัก มาปอเอามาดูรู้ได้นักกอ นี่เจ้า <laughs> ปอบ้านของเขาโอ้โหได้คนละครึ่งถังนะเจ้า ก็สำหรับวันนี้นะเจ้าแม่ส้มก็ขอลาไปก่อนเน้อป้ากันในคลิปหน้านะเจ้า
แล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจรึส้มซ่าพาตะลุยตวยเน้อเจ้า
โอ้ลำไยเนี่ยเจ้า พวงใหญ่แก่นใหญ่มาก ดูดูดู แต่ละพวง หน่วยใหญ่ๆเลยเจ้า